I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything?
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนายอ้วนนะฮะ ในเกม Los Angeles Crime นะฮะ เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นะฮะสำหรับวันนี้ผมมีอะไรมาให้ดูนะฮะก็คือ การขี่รถมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์พร้อมกันนั่นเองนะครับผม นะฮะ พอดีผมเห็น ใน YouTube มานะฮะเขาบอกว่ามันคือบั๊กนะฮะ โอเคลองมาดูกันนะฮะ ว่าเราจะทำได้เหมือนกันหรือเปล่านะฮะก็คือมัน มันก็เหมือนกับว่าการพิสูจน์นะฮะว่าเราจะทำได้เหมือนกับ คนอื่นเขาทำหรือเปล่านะฮะ โอเคได้รถมาแล้ว หนึ่งคันนะฮะเราต้องเอารถอีกคันหนึ่งก็คือมอเตอร์ไซค์นะฮะ เดี๋ยวเรียกรถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ ปึ๊บ เรียกรถมอเตอร์ไซค์นะหนึ่งเก้าเก้าเก้าหนึ่ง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 นะฮะโทร ปึ้มได้มอเตอร์ไซค์มาแล้ว โอเคแล้วเราก็ลอง ขึ้นขึ้นมอเตอร์ไซค์กันนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้จะ ทำเลียนแบบอะไรใครนะฮะ มันมีบั๊กอีกอีกแบบหนึ่งด้วยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูว่ามันมีบั๊กอะไรนะฮะ บางคนยังไม่ได้ลองทำแบบผมนะฮะ ก็ไม่รู้นะฮะอันนี้พูดไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยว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  โอ้โอ้โอ้รถมันดีดรถมันดีดแป๊บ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  มันทำยากนิดนึงนะฮะ ก็คือต้องทำให้รถเนี่ย มอไซค์เนี่ยมันขึ้นไปเกยตรง ข้างๆประตูรถยนต์นะฮะ ค่อยๆขับดีกว่านะฮะ ขับเร็วแล้วมันจะเด้งเอานะฮะ ประมาณนี้โอเคลงจากรถก่อน นะฮะแล้วมันก็จะขึ้นเป็นรูปรถรถยนต์กับมอไซค์ทับกันนะฮะ ตรงลูกศรเนี่ยแล้วก็ลองกดดูนะฮะปึ๊บ โอเค นี่ฮะให้สังเกตตรงมือนะฮะเดี๋ยวนะ นี่ฮะให้สังเกตตรงมือของไมเคิลนะฮะ นี่ฮะ มือไมเคิลนี่กำลังขับรถยนต์อยู่นะฮะแต่นั่งรถมอไซค์นะฮะ โอเค เห็นไหม รถรถยนต์ขยับนะฮะ โอเค เรามาลง อ้าว ดูท่าอย่างก็นารูโตะเลยทีนี้ โอเค เรามาลงรถกันนะฮะ ปึ๊บ อ่า บั๊กอีกอย่างหนึ่งนี่ฮะ ที่ผมจะบอกนั่นก็คือ อันนี้นะฮะ เอา อยู่ดีๆก็ล้ม เอา อะไรของมัน นี่ฮะ บั๊กอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือ การที่ว่ามัน เดี๋ยวนะ นี่ฮะ กดที่รูป อ่า กล้องวิดีโอตรงปืนนะฮะ กดเปลี่ยนปืนก็ได้ ทำอะไรก็ได้นะฮะ เล็ง เห็นไหม เนี่ย อันนี้คือการบั๊กมุมกล้องนะฮะ นี่ฮะ มันบั๊กมุมกล้องไงคุณผู้ชมนะฮะ นี่ฮะ มุมกล้องมันอยู่ข้าง คือตัวมันอยู่ข้างนอกไง แต่มองมุมกล้องมันอยู่ข้างในเห็นไหม พอผมกดเนี่ย กดไอ้ที่เป็นรูปกล้องนะฮะ กดเป็นมุมมอง first person นะฮะ เห็นไหม กดมุมมอง first person นะฮะ กดโทรศัพท์มือถือนะฮะ ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูป ถ่ายรูปกัน อืม นี่ฮะ กดหนึ่งเก้าเก้าเก้านะฮะ สอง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  กด อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ ก็มีรถแค่คันเดียวไม่ใช่เหรอ อืม นี่ฮะ นี่คือการบั๊กมุมกล้องนะฮะ จะเห็นตัวเราเองได้ด้วยนะฮะ เออ อย่าเดินมาก อย่าเดินมาก โอเค ไปข้างหน้าหน่อย นี่ฮะ มันเป็นการบั๊กมุมกล้องนะฮะ ถ้าเกิดเรากลับไปขึ้นรถคันนี้มันก็จะปกตินะฮะ นี่ขึ้นรถ เอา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  มัน มันบั๊กอยู่นะฮะ โอเค มันเมื่อกี้มันเหมือนมันเพิ่งออกจากรถนะฮะ โอเค นี่ฮะ กลับแล้วก็ออกข้างนอกไปนะฮะ ออกข้างนอกไปแล้วก็ลองไปขี่มอไซค์ดูนะฮะ นี่ขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมไหมดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะฮะ โอเคปกตินะฮะรถยนต์ไม่ตามแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดเรา ทำเหมือนเดิมนะฮะก็คือ ถ้าเราไปชน ถ้าเราไปชนมันเหมือนเดิมนะฮะ นี่ฮะค่อยๆชนโอเคแล้วก็ลง นะฮะ รีบลงก่อนนะฮะ นี่ฮะรีบลงรีบลง ปึ๊บอ้าวไม่ขึ้น ขึ้นไหม ไม่ขึ้นว่ะมันไม่ขึ้นว่ะ โอเค มันแต่เดี๋ยวลองโหลดใหม่แล้วกันนะฮะ ปรับเป็นตอนกลางวันนะฮะโอเค เดี๋ยวลองโหลดใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่โหลดใหม่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวโหลดใหม่ นี่ฮะสอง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  ปึ้งก็ให้อ่าต่อไปก็เป็น มอเตอร์ไซค์นะฮะ เดี๋ยวโหลดมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สักครู่นะ เอ๊ะกดผิด เดี๋ยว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  หนึ่งเก้าเก้าเก้าหนึ่ง โอเคไป ได้มอเตอร์ไซค์มาละโอเค ขึ้นมอเตอร์ไซค์เลย ปึ๊บ เดี๋ยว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  โอเคนะฮะนี่ฮะประมาณนี้ แล้วก็ลองขี่ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ขึ้นว่ะ โอเคขึ้นละ ปึ๊บอ่าขึ้นเหมือนเดิมปึ๊บ อ่ามันขึ้นมอไซค์ปึ๊บ นี่ฮะ <laughs> มันขึ้นมันขึ้นมอเตอร์ไซค์อย่างนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ <laughs> มันมันจะบั๊กอะไรขนาดนั้นนะฮะโอเคลองลงจากรถนะฮะ ปึ๊บ เรามาดูมุมกล้องนะฮะมันจะช่วยไหม ไม่ช่วยนะฮะตอนนี้ คือเราจอดรถใกล้กันนะฮะ ถ้าเราจอดรถไกลๆมันได้ อ่า เดี๋ยวเราไปจอดรถไกลๆนะฮะ อ่า ประมาณนี้พอ อ่า เดี๋ยวเราลองขับชนใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองขับชนรถอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค เอาไอ้นั่นมันเป็นอะไรของมันวะ โอเค เดี๋ยวเราจะขับรถชนใหม่นะฮะ ก็สำหรับใครที่จะดู Assassin's Creed Identity นะฮะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวลงนะฮะ เดี๋ยวลง ผมพูดใครอยู่วะ นะฮะ ยอดซับยังไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้แล้ว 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 ลงจากรถก่อน แล้วก็ถอยก่อน ถอยก่อน แล้วก็มาที่ตรงนี้นะ โอเค ขึ้นรถ ปั๊บ ขึ้นมอไซค์ ปั๊บ นี่นะฮะ ปึ๊บ ถ้าเกิดเราลงจากรถ โอเค ลงจากรถมอไซค์นะฮะ แล้วก็ นี่ฮะ ปัก นี่ฮะ กดมุมกล้องนะฮะ จะเห็นตัวเองยืนอยู่ข้างหน้ารถ รถยนต์นะฮะ กระโดด กระโดด ฟู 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 ปึ๊บ โอเค เราไม่ขึ้นรถนะฮะ เราจะมาเดินดูตัวเองนะฮะนี่ฮะ ไมเคิลเหม่อมองฟ้านะฮะ โอเค แล้วก็ก้มมองตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ แหม มันก็จะเหมือนมองตัวเองในรถนะฮะ โอเค นะฮะ ผมก็มีแค่นี้นะฮะ ไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยว เดี๋ยว Assassin's Creed Identity เดี๋ยวจะลงวันอังคารนะฮะ ส่วนคลิปนี้ก็จะลงวันจันทร์นะฮะ โอเค นะฮะ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if everyone take me back. I'll throw away my faith, pain, just to keep you safe. Don't you know you're everything?